กกต เป็นผู้ดูแลการเลือกตั้งเหมือนควบคุมนักการเมืองเวลาหาเสียงผมถามจริงๆนโยบายแต่ละพรรคที่ออกมาเนี่ยถ้ามันพูดแล้วทำไม่ได้เนี่ยทำไมไม่ยุบพรรคเขา แล้วก็มาให้สมัครการเมืองตลอดชีวิตถือว่าโม้ก็คุณบอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าห้ามนำข้อมูลอันเป็นเท็จลงสู่อินเทอร์เน็ตหรือคอมพิวเตอร์ต่างๆ หรือเผยแพร่ ไปทั่วโลกเนี่ยนักการเมืองอ่ะเกือบทุกพรรค แม่งโม้พูดแล้วทำไม่ได้ มันก็เลยหาเสียงหลอกประชาชนพอเข้าไปแล้วก็บอกว่ามันเป็นเทคนิคการหาเสียงเพื่อหลอกลวงประชาชนเพื่อหวังให้ตัวเองได้มีตำแหน่ง กกต ปปชทำอะไรอยู่หน่วยงานที่รับผิดชอบ ใช่ไหมครับ คุณต้องจัดการกับไอ้พวกนักการเมืองที่น่าชบายน้ำเน่า พูดแล้วทำไม่ได้อย่างใจถึงพึ่งได้อย่างเงี้ยยกเลิกไปจับแม่งเข้าคุกเพราะแม่งพึ่งไม่ได้หรอกแล้วใจมันถึงตรงไหนมันไปฆ่าคนไงเป็นนักการเมืองต้องใจถึงด้วยเหรอไม่ต้องใจถึงขอให้มีเมตตาทำจริงช่วยเหลือประชาชนและความถูกต้องมองความจริงเอาถูกต้อง อย่าเอาถูกใจเพราะเอาถูกต้องเนี่ยมันถูกทั้งทั่วประเทศแต่เอาถูกใจเนี่ยมันถูกคนไม่กี่คน ใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นแล้วนักการเมืองคนไหนที่ออกนโยบายอะไรมาก็แล้วแต่ ออกมาแล้วทำไม่ได้ภายในสี่ปี หรือภายในสองปีที่มันกำหนดหรือภายในหนึ่งปีที่มันออกมา ยกเลิกยุบพรรคติดคุกนักการเมืองมันจะได้เขตต่อไปมันจะออกนโยบายหาอะไรมาเนี่ยมันจะได้ระวังตัวมันนี่พอออกนโยบายแล้วพอทำไม่ได้บอกว่ามันไม่มีงบในกระทรวงก็ตอนมึงหาเสียงเนี่ยตอนมึงจะทำนโยบายมาเนี่ยมึงไม่เช็คก่อนว่างบในกระทรวงมันมีหรือเปล่าไม่ใช่อยู่ดีออกมาพูด เหมือนจะแจกที่ทำกินเนี่ยมึงเอาตรงไหนมาแจกเราต้องดูก่อนว่ามันมีที่ตรงไหนที่เราจะแจกได้ทำไม่ได้อย่าไปพูด พูดเฉพาะที่ทำได้ ทำได้แล้วค่อยพูดมันต้องอย่างนี้ไม่งั้นงามแงะถึงก็บวชไม่สึกจะเชื่อพวกนี้